เอาชีวิตรอดในป่าเอาชีวิตรอดในป่านะฮะอันนี้คือ ไก่จากภูเหล็กไฟนะฮะ ไก่ป่าแห่งบ้านกกอกเลย ซื้อกับชาวบ้านมา ซื้อมาครึ่งหนึ่งนะฮะกระดูกมันสีดำอย่างนี้เลย ไก่ดำกกอก ซื้อมาจากบ้านกกอกเลย สีดำกระดูกดำโอเคแล้วเราจะ ทำไงดีทีนี้ ก็จะดึงตะไคร้นะฮะ แล้วก็ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียม พริกไทย นะฮะแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันคลุกฉันให้เข้าเธอ อย่างนี้นะฮะ แล้วก็จะใส่แค่เกลือนิดหน่อยนะฮะใส่เกลือนิดหน่อยแค่นั้นพอเพราะว่าเราจะกินอยากรู้รสชาติเนื้อมันจริงๆว่าเป็นยังไงนะฮะ อ้าว โอเค โอเคนะฮะเปิดฝาออก แล้วก็เอา ด้านกระดูกมันลงนะฮะ อย่างนี้ อย่างนี้รับคางหามงี้ <laughs> ใส่ผิดนิดหน่อยจากนั้นก็เอาเครื่องตะไคร้มันตามลงไป ใส่ไปอย่างนี้ และโอเค เราจะนึ่งด้วยหม้อแรงดันนะฮะ สัก 25 นาที โอเค นั่นแหละ เรียบร้อยนั่งรอได้เลยบัดเนี้ยอันนี้ก็ ปลานะฮะ ปลาตะเพียน ซื้อมาจากชาวบ้านณกกอก <laughs> ณกกอกเราก็ซื้อปลาชาวบ้านมานี่เราเป็นปลาธรรมชาตินะฮะ ตัวประมาณมือข้าพเจ้านี่แหละประมาณฝ่ามือหนึ่งนะฮะ แล้วเราก็ทำการ นึ่งดีกว่านึ่งแบบใส่เกลืออย่างเดียวนะฮะเราจะกินเนื้อแบบฉ่ำๆของปลานะฮะ อันดับแรกเราก็ต้อง กั้งมันเยอะนะฮะเราก็ต้องทำการก็เรียกอะไร เนี่ย บั้งให้ บั้งทีๆให้กั้งมัน แหลกไปนะฮะเนี่ย โอเค เราจะบั้งไปเรื่อยๆนะฮะเนี่ยเห็นไหมบั้งทีๆอย่างนี้นะฮะเอาโอเคก็จะบั้งมาในลักษณะอย่างนี้นะฮะ อย่างนี้เลยจากนั้นเราก็จะโรยเกลือลงไป โรยเกลือลงไป หมักด้วยเกลือนะฮะ เกลือลูบลงไปในผิวเนื้อปลามันเลยให้มันเข้าเนื้อ แล้วเราก็จะทำการ นึ่งมันนะฮะโอ เคนะฮะแล้วเราก็จะตั้งน้ำนะฮะ เราจะตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะฮะ แล้วค่อยนึ่งปลาใส่ปลาทีหลังนะฮะโอเคแล้วรอน้ำมันร้อนขึ้นแป๊บหนึ่งนะฮะโอเคส่วนซึ่งก็จะลองด้วยหัวตะไคร้ใบตะไคร้ก้านตะไคร้ไว้นิดหน่อยนะฮะให้มันมีกลิ่นหอมขึ้นนิดหน่อยนะฮะโอ เคนะฮะเมื่อน้ำเราร้อนแล้วนะฮะ เอาแค่ พอร้อนพอนะฮะแล้วก็วางปลาลงไปเลย ฟ้า นี่นึ่งเลยใส่ผักนิดหน่อยนะฮะอะไรมันสุกยากเราก็ใส่พร้อมกับปลาเลยนะฮะโอเค จากนั้นเราก็ปิดฝา นี่ โอเคนะฮะส่วนเนี่ย ใบแมงลักเนี่ย ใบผักอีตูลาวหรือใบแมงลักจะใส่พร้อมเลยหรือใส่ทีหลังเนี่ย ก็ได้นะฮะแต่ผมก็จะใส่พร้อมเลย ใส่อย่างนี้เลย ให้มันมีกลิ่นหอมอบเข้าไปข้างในเลย โอเค เดี๋ยวค่อยมาใส่ยอดผักทีหลังนะฮะ นึ่งสูตรชาวบ้านชาวบ้านอย่างนี้เลยได้ปลาจากชาวบ้านมาปลาตะเพียนหน้ากกอกโอเค โอเคเปิดดูก่อนถึงไงแล้ว มีผักเต็มเลยทีนี้ ปลาเนี่ยมันสุกไม่ยากนะฮะ คิดว่าน่าจะสุกแล้วแหละเดี๋ยวนึ่งต่ออีกสักแป๊บหนึ่ง หอมมากเลย หอมผักอีตูลาวพี่น้องเลยฮะโอเค โอเค นี่คือ ไก่ดำณกกอกนึ่งตะไคร้เลย เปื่อยมากๆเลย โอ้โหกระดูกนี่ร่อนออกมาเลย อ้าวโอเค นี่คือแจ่วนะฮะ เพิ่มความจี๊ดจ๊าดซะหน่อย มีน้ำไหมมะนาวเนี่ย <laughs> น้ำไม่มีมีแต่เม็ดมะนาว น้ำมะนาวไม่มีมีแต่เม็ดมะนาวว่ะ <laughs> ตัวขายตัวนี้เจ้า ตัวขายข่อยตัวนี้บักนาวเนี่ย โอ้โหเม็ดนี่เต็มเลย เม็ดมะนาวเต็มเลยขมปีแน่งานนี้ <laughs> โอ้แซ่บอยู่แล้วแหละมันฮาร์ดนิ้วมือเรามันฮาร์ดขี้มือเราลงไปมันต้องนัวแน่ๆแหละ เอาโอเค แอนแอนนะฮะ นี่คือนึ่งปลาของเรา สุกแล้วนะฮะเนื้อนี่น่าจะฉ่ำมากแล้ว ลองโอ้ร้อนร้อน สดๆเลยเอา น่าจะสุกแล้วละมั้งนะฮะ เปื่อยกำลังดี เอานิ้วบีบดูนะ เห็นไหม สุกแล้ว อ้าว โอเค จวดแล้วบัดนี้ โอเคนะฮะ เนื้อปลาตรงไหน ตรงมันๆใช่ไหม ตรงพุงมันนี่แหละ มาอย่างนี้ มาจิ้มกับแจ่ว จังซี่ นั่นแหละ น้ำ ว้า ปลาสดมากเลย ว้า แซ่บมาก โอเค มาแล้ว ลูกผู้ชายพันธุ์ดี ขี้โม้ ขี้โม้ โอเค แต่ยังบุกจับบุกที แรกต้องหาคำข้าวก่อน ร้อนนะครับ เราต้องเทสอย่างอื่นก่อน เพราะว่าเทสแจ่วก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวที่ไหนเนี่ย ต้องจับแจ่วก่อน อย่าไปหากินกับก่อนเด้อ ว่าดิ มันก็ไม่ผิดหรอก แต่เราต้องจำแจ่วก่อน เก็บแจ่วไป ว่าแจ่วเนี่ย หรือน้ำพริกเนี่ยนะฮะ เราไปกินที่ไหนเนี่ย เราจะรู้ว่าเขาทำมาจากอะไร รสชาติเป็นยังไงนะฮะ เมื่อรู้ว่าโอเค รสชาติแบบนี้เป็นอย่างนี้ เราต้องเริ่มกินแบบไหนอะไรยังไงมากะกบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอเค เราจะเริ่มจากปลาก่อน เพราะว่ารสชาติมันเจ้มจนมาก โอเค เริ่มจากตัวปลาก่อน ค่อยเริ่มจากพุงก่อน เพราะไม่ได้กินพุง พุงมันจะมันๆ เป็นปลาธรรมชาติ เราซื้อจากชาวบ้านมานะฮะ ซื้อจากชาวบ้านมาแล้วก็มาทำกินที่บ้านของเราเองนะฮะ มากมาก เราเป็นไง ไม่ต้องจำเยอะหรอก ทอดกันก่อน จากนั้นเราก็ คนไปด้วย โอเค ปลาหนึ่งโอเค มันมากนะฮะ เป็นปลาธรรมชาติ กินแล้วก็ ดี อาหารพื้นบ้านเรา นึ่งปลา ลวกผัก นึ่งผักกินเจียว ก้างอาจจะมีหน่อยนะฮะแต่ก็เป็นเรื่องปกติการกินปลาประเภทนี้นะฮะ อันนี้คือ อะไร ไก่ดำ ไก่ดำณกกอกหวาน แล้วก็ขับรถผ่านนะฮะขับรถผ่านแล้วก็แวะซื้อ นะฮะเขาก็ขายตามบ้าน ตามหมู่บ้าน เขานั่นแหละแต่ไม่ได้ที่ตลาดนะแต่ว่า ตามหมู่บ้านนั่นแหละมันมีร้านชำที่เขาขายอยู่นะฮะ สีดำอย่างที่เรานำเสนอมาแล้วนะฮะ ว้าวมันน่าจะไม่ร้อนแล้วนะฮะ เราก็ต้องสีกวกสีกวกเขาเรียกว่าสีกวกสีกวกไหม ฉีกออกมา ชอบส่วนไหน เราก็เลือกกินส่วนนั้น โอเคนะเราชอบส่วนนี้เราก็ต้องเลือกกินส่วนนี้ฮะ เราต้องเอาตรงไหนก่อน นี่คือ ไก่ดำนึ่งตะไคร้นะฮะใส่แค่ตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมแล้วก็เกลือแค่นั้นก็ต้องการกินรสชาติของมันจริงๆนะครับ โอเค มา เพราะว่า เนื้อมันก็จะไม่ เดี๋ยวนะ เนื้อเนี่ยไก่ประเภทนี้จะไม่เหนียวมากนะฮะรสชาติมันจืดๆ ไม่มีรสชาติหรอกนะฮะส่วนมากเขาจะไปตุ๋นยาจีนนะตุ๋นยาจีนไก่ดำเนี่ยตุ๋นยาจีนแน่นอนแหละแต่นี่คือแบบค่อยไม่ตุ๋นไม่หรอก เราตุ๋นใส่สมุนไพรของเราเองคือว่าไก่นึ่งตะไคร้โอเค กระดูกมัน เนื้อนุ่มๆ รสชาติไม่ได้มีเค็มไม่ได้มีอะไรนะครับ เดี๋ยว เอาคำเอกให้เจ้าผมก่อนนะฮะ โอเคนี่คือเนื้อส่วนนอก เนื้อส่วนนอกของ ไก่ ดำ ไก่ที่มันเป็นเนื้อสีดำกระดูกดำนั่นแหละ นะฮะ มาทำอาหารนะฮะโอเคเนื้อส่วนนอกมัน โอเคเอาไงก่อนเราจะเอานี่จิ้มเอานี่จิ้มโอเคเราเอานี่จิ้มนะฮะ นั่นแหละ กดลงไปเบบี้โอเคละนั่นละตั้งสั่นละ โอเค เกือบขาดเลยนะชิ้นใหญ่มากนะครับ อันนี้ก็ว่า นึ่งปลา ธรรมชาตินะฮะ เอา โอเค มันแสบมันหมดมือ แต่ว่าแสบเขาบ่ ว่า อะไรลงมาแล้วก็จิ้มแจ่ว เนื้อปลาสดแล้วก็ฉ่ำมากนะฮะ อ้าวโอเค เอา นี่แหละนึ่งปลาจิ้มแจ่ว แค่นี้ก็ ถูกใจโอเค มันแซ่บมาก ถ้าเราใส่ผงรสเยอะๆแค่นี้แหละ ตื่นมาจังหน่อย บ๊ายบาย ทั้งกินทั้งยานพี่น้องเอ้ยว่ะ